จะเริ่มตรวจสอบยังไงครับ
พี่ไม่ได้ตรวจสอบอีหนูอย่าพูดอย่างนั้นที่ตรวจสอบอะโหเอาเป็นว่าอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการบริหารงานภายในสมาคมนะคะอย่างเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนนะคะเพราะรากเหง้าของความไม่สำเร็จหรือความไม่พัฒนาในเรื่องของฟุตบอลของเราไม่ได้อยู่แค่ข้างนอกที่สนามไม่ได้อยู่แค่ผู้จัดการทีมไม่ได้อยู่แค่โค้ชไม่ได้อยู่แค่ไอ้นักกีฬาไม่ใช่อยู่ที่บ้านด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันที่บ้านก่อน นะคะอย่าถามอีกเลย
ที่เป็นจุดแตกหักของพี่มนต์คือไม่ใช่จุดแตกหักแต่ว่าเป็นจุดรอยร้าวน่ะที่ว่าจะต้องมาเริ่มการเปลี่ยนแปลงและเริ่มการตรวจสอบนี่เพราะเรื่องของที่สมาคมเรื่องเงินฟีฟ่าป่ะคะ
อย่าพูดว่าจุดรอยร้าวดีกว่านะพี่ว่าเป็นจุดเริ่มที่ดีดีกว่านะคะเป็นจุดเริ่มที่ดีนะคะเป็นจุดเริ่มที่เราควรจะต้องพูดกันในเรื่องที่เป็นความจริงนะคะพูดถึงรอยร้าวพูดถึงความขัดแย้งแล้วพี่กลัวตายเลยรู้ไหมพี่กลัวจริงๆนะแต่ว่า
แล้วมาจากเรื่องเงินฟีฟ่า
อย่าพูดเรื่องนั้นเรื่องหลักการบริหาร
อ๋อพี่ไม่พูดเรื่องเงินฟีฟ่า
เรื่องหลักการบริหารนะคะ
แล้วพี่ยังจะทวงเงินฟีฟ่าอยู่ไหม
พูดให้ชัดเลยนะ
ครับ
พี่ไม่ได้ทวงเงินฟีฟ่านะ เงินฟีฟ่าจะจบไปแล้วเพราะว่าอะไรพี่เดินผ่านมาแล้ว7 ปีแล้ว ถ้าพี่จะไปเอาเงินฟีฟ่ามาใช้เนี่ยจะใช้อะไรอีกอะตอนนี้ฟีฟ่านี่เงินต้องใช้รายปีนะน้องกำหนดมาโดย article โดยข้อกำหนดของฟีฟ่า รายปีต้องใช้รายปีไม่ใช่ใช้รายเหมานะน้องนะคะ ต้องเข้าใจกันให้ชัดเจนด้วยนั่นขอบอกตรงๆค่ะว่าไม่มีประโยชน์ที่จะมาสาดอารมณ์เสียใส่กัน อากาศข้างนอกก็ร้อนพอสมควรแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะขึ้นปีใหม่คนไทยนะคะเราจะพูดกันถึงแต่เรื่องที่เราจะสร้างสรรค์องค์กรของเรายืนยันด้วยหัวใจของผู้หญิงคนนี้นะคะว่า มีเกียรติพอแล้ว มีเกียรติมาก่อนที่จะเข้าสมาคมฟุตบอลด้วยนะคะตัวเองเป็นคนมีเกียรติมาแล้วค่ะและถ้าไม่มีเกียรติพอไม่มีชื่อชั้นพอสมาคมฟุตบอลก็คงไม่มีอยากที่จะเอาคนอย่างนั้นมาทำงานที่จะเป็นหัวหอกในการพัฒนาฟุตบอลหญิงค่ะเราต่างพูดกันในเรื่องที่สร้างสรรค์จะดีที่สุดเราต่างมาช่วยกันคิดด้วยเหตุด้วยผลนั่นคือหนทางของการพัฒนาค่ะ ถ้าหุบปากเงียบแล้ววันข้างหน้าออกไปพูดไม่มีเครดิตค่ะดิฉันคิดว่าเครดิตของคนที่มีความกล้าหาญที่จะเปลี่ยนแปลงต้องมีตั้งแต่ในบ้านของตัวเองค่ะไม่เกี่ยวข้องกับการเป็นสว ยังไงก็คือยังนฤมลศิริวัฒน์คนนี้แหละค่ะของน้องๆของพี่ๆของหลานของลูกอย่างเดิมนะคะสววันนี้ยังไม่มีอะไรเลยกรรมาธิการยังไม่ได้เป็นสักคณะหนึ่งเลยยังไม่ได้เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรนะคะสวประธานพัฒนาฟุตบอลฟุตซอลหญิงผู้จัดการทีมชาติไทยเรียกไม่เคยคิดเลยค่ะคิดอยู่อย่างเดียวว่าตัวดิฉันเป็นคนรักกีฬาฟุตบอลซะแล้วเมื่อ7 ปีที่เข้ามาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้รักสุดหัวใจนะคะแต่วันนี้เนี่ยค่ะมันผูกพันไปไกลแล้วค่ะแล้วก็อยากจะทำหน้าที่ตัวเองในฐานะที่เป็นคนที่อยู่ในบ้านนี้สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นี้ให้ดีที่สุดค่ะ